สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมนี่เลยค่ะ เพลี้ยแป้งค่ะเพื่อนๆที่เกาะอยู่ใต้ใบของ นี่นะคะ ต้นพุดตาลของเรานั่นเองนะคะ เพลี้ยแป้งมาจากไหนก็คือมาจากมดนะคะ วันก่อนนะคะมีนา Channel ก็คือ เอ่อ ได้ ใช้สูตร หนึ่งสูตรก็คือน้ำยาล้างจานนะคะ บวกกับน้ำยาบ้วนปากนะคะ หรือว่ายาสีฟันก็ได้นะคะ มาฉีดพ่นน้องก็ดูน้อยลงนะคะ แต่ว่ายังมีมาอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ มดเป็นสายเดินมาเลยค่ะ ก็คือถ้ามีมดเนี่ยก็จะมีเพลี้ยแป้ง แล้วเขาก็จะลงมาตามลำต้นแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นใบ เดี๋ยวขออนุญาตหักใบนี้ก่อนเพื่อให้เพื่อนๆได้มองเห็นชัดเจนนี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เพลี้ยแป้งเต็มเลย วันนี้มีนา Channel เอาแบบสูตรคุณยายไทยๆค่ะ ทาปูนแดงค่ะเพื่อนๆ เอาปูนแดงมาแปะแปะไว้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องมาฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใบก็ นี่เลยค่ะ เพราะว่ามดเขาก็จะ ไม่ชอบปูนแดงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้นนี้กำลังจะ คือยอดกิ่งอะค่ะ เรา กำจัดจากเพลี้ยแป้งได้แล้ว แต่ว่าข้างล่างอะค่ะ เขายังมีเพลี้ยแป้งอยู่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มีนา Channel ก็เอาแบบปูนแดงผสมน้ำนิดนึง มาแต้มๆทาๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้สูตรคุณยายนะคะ คุณยายบอกว่าโบราณเนี่ยเขา ใช้ปูนก็เราก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือมดเดินทางกลับแล้วค่ะ ตอนแรกก็คือจะเดินทางมานะคะ ปูนอันนี้เราก็จะรวมไป ทั้งใบตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ การเกษตรค่ะ ก็ต้องมีการทดลองนะคะ เพราะเราเป็นเกษตรอินทรีย์เนาะ เราไม่อยากใช้ ยาฆ่าแมลงหรือสารฆ่าแมลงใดๆนะคะ นี่นะคะ อ่า เราก็ทาเพี้ยแป้งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆว่าจะได้ผลไหม เพราะว่าจากสูตรแรกที่ทำอะค่ะ ก็คือน้ำยาล้างจานนะคะ ผสมกับ น้ำยาบ้วนปากก็ได้ผลระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ อันนี้เราก็มาจับเขาเลยนะคะ เพราะว่าเพลี้ยแป้งเนี่ยค่ะเป็นอันตรายมากเลย เพราะว่าต้นชบาเมเปิลของเราอะค่ะ เพลี้ยแป้งก็รับประทานไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนค่ะ กับสูตร โบราณในการกำจัดเพลี้ยแป้งนะคะ สวัสดีค่ะ